ยังนี่เอาไปให้ไหมบ่
เอาไปติดสติ๊กเกอร์
เอาไปติดสติ๊กเกอร์ใหม่ไป
เอาไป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 
ไป ปวดเรียนหนาใช่ไหม
ม่วนไปเลยไปติดไปให้คุณหมอไปคุณหมอติดให้นะ
ไปดู
มันออกมันหลุดออก
นี่นี่นี่ยังเนี่ย
เอาออกสักคุณหมอวะสิ
เฮง
ดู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 พี่เพชรไปอะไรนะโอ้ดูน้องเพชรไปอะไรนะ นั่นแล้วเข้าห้อง203นะ บอก ไปแล้ว อัน เลขออกเลขแล้วเล่นเหมือน น้องบีได้อยู เขาเจ้าซื้อเลขของเด็กหน่อยมื้อนี้ มือมามือแรกโอ้จ้า ไปแล้ว
ของเลขนี่ยัง
ไปแล้วโอ้ไปไผไปลูกไผไป เพชร เพชรเพชรไปแล้วเพชรไปหาหมอ เพชรเพชรไปหาหมอ อีหลับเฮ้อ เพชรไปแล้วโอ้ยโอ้โอ้ไปแล้วโอ้ยมานั่ง มานั่งน้ำ
อีลาไปบ่วันนี้
น่าไปบ่
อีลาไปบ่
ไป
ป้าป้าไปป้ายาพาไปป้า
อีหล่ายานหมอบ่ ยานบ่
ยาน
ยานหมอเฮ็ดจังไหนหมอเฮ็ดจังไหนหมอฉีดตรงไหนหมอฉีดยาบ่ ดาราช่อง7บ่นะ ช่องไหนเนาะดาราช่องไหนเนาะมีผู้หลับบ่เนาะเนาะ พูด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  พูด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 